สิบเอ็ด ธันวาคมนี้แล้วนะคะ นักแสดงสาวแก้วจริญญา จารวีของเรานะคะ ก็เตรียมเข้าพิธีวิวาห์กับว่าที่เจ้าบ่าวนะคะ โทนี่รากแก่น งานนี้ทั้งธงมนัยและก็ธงฉันต้องหลบไปไกลๆแล้วนะคะ เพราะว่าสาวจารวีของเราก็ได้เจอเจ้าชายตัวจริงแล้วนะคะ มาฟังกันว่างานแต่งงานของเธอจะตื่นเต้นขนาดไหน แล้วก็เตรียมงานมากไปแล้วขนาดไหนแล้ว ซึ่งงานนี้เนี่ยหนุ่มโทนี่จัดการเรื่องงานวิวาห์ด้วยตัวเอง รวมถึงชุดแต่งงานทั้งสองลุคด้วย และก็ถึงแม้ว่าจะเป็นวันสำคัญในชีวิต แต่สาวแก้วก็บอกว่าไม่คิดเข้าคอร์สเจ้าสาวหรือว่าลดน้ำหนัก เพราะอะไร ทั้งยังเล่าโมเมนต์ที่ไปถ่ายพรีเวดดิ้งด้วย มาฟังกันเลยค่ะว่าสาวแก้วจะว่ายังไงบ้างนะคะ
เปลี่ยนหน่อยค่ะอีกสองสัปดาห์จะถึงงานแต่งงานแล้วมันเป็นยังไงบ้างความพร้อมตอนนี้เป็นยังไง
อืม พร้อม พร้อมในเรื่องของงานหรือว่าแบบความรู้สึกเรา
งาน เอาเอางานก่อน
เอางานต่อ
<laughs> เอางานก่อนใช่ไหมก็จริงๆอ่ะเออคือช่วงที่กำลังคุยกับทาง organize หรือว่า ต่างๆเนี่ยคือเราเราถ่ายละครอยู่แล้วก็เหมือนกับยังไม่ค่อยว่างขนาดนั้นอะไรเงี้ยคนที่จัดการก็จะเป็นพี่โทค่ะเออเขาก็จะจัดการทุกอย่างเลยคือจริงๆเหมือนเราสลับหน้าที่กันอะคือเขาเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยที่แบบเออเธออยากได้อะไรเธอจัดการเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าจริงๆแก้วมีเสนอ
ปกติมันเออ
เสนออะไรไปบ้างไหมที่แก้วอยากได้
เอ่อจริงๆเขาจะเป็นคนคุยก่อนค่ะคือเขาเป็นคนไอเดียเยอะมากแล้วเขาก็ชอบแบบชอบทำอะไรพวกเนี้ยคือชอบจัดการสิ่งต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างงานแต่งเนี้ยเขาก็แบบคิดเลยว่าเอ้ยจะมีอย่างนี้ดีไหมอย่างนั้นดีไหมแต่แต่เบสความเรียบง่ายที่สุดอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะเขาคุยแล้วเขาก็จะกลับมาบอกเราว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้นะแบบชอบไหมหรือว่าอยากเปลี่ยนตรงไหนไหมอะไรเงี้ยเราก็มีหน้าที่แค่แบบเออชอบเออไม่ชอบอะไรเงี้ย
อืม อืม
เขาบอกค่อนข้างจะละเอียดลงรายละเอียดเยอะเหมือนกันสำหรับเรา
ใช่เขาเป็นคน detail เยอะมากค่ะ ส่วนหนูก็จะแบบหนูหนูจะค่อนข้างชิลค่ะ แล้วก็จะแบบเออ ก็ก็รู้ว่าเขาเขาเป็นคนชอบดีไซน์น่ะเราก็เลยปล่อยเป็นหน้าที่เขาดีกว่า
เออ ตอนนี้ขาดเหลืออะไรยังไงคะแก้ว
ขาดเหลืออะไรยังไงเหรอคะก็
หรือว่าครบแล้ว
จริงๆก็ถือว่าครบแล้วล่ะค่ะก็
อืม
รอลุ้นกันเอาหน้างานดีกว่าว่าเออจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ายังมีอะไรให้เราเป็นห่วงอยู่ไหมคะแก้วตอนนี้
ใน
ห่วงอะไรไหมเหรออืมจริงๆหนูไม่ค่อยห่วงอะไรเท่าไหร่ค่ะแต่ห่วงเอ่อ เอ่อจริงๆคือเหมือนอย่างที่บอกค่ะตั้งแต่แรกคือเราเราไม่ได้อยากจัดงานขนาดนั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยการจัดงานเนี่ยมันคือแค่เป็นการประกาศให้ทุกคนรู้เฉยๆว่าเออเราจะใช้ชีวิตด้วยกันแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วหนูรู้สึกว่าการจัดงานขึ้นมางานหนึ่งมันมันแอบแบบพอเราเป็นแม่งานเราก็แอบเขินอะแล้วก็แบบมันมีหลายๆสิ่งที่เราต้องจัดการแล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือมันสิ้นเปลืองมากเออเรารู้สึกว่า
อืม อืม
มันมันเหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำมาแค่วันเดียวคือมันหายไปเลยแบบ
เออ
เงินเป็นก้อนอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออยังไงดีอะไรเงี้ยแต่ก็คุยกับผู้ใหญ่ก็ก็มาเจอกันตรงกลางว่าเราก็จัดเพื่อเขาแต่ว่าขอมาเจอกันตรงกลางนะว่าเป็นแบบจัดเล็กๆแบบง่ายๆแบบก็เลยไปจัดที่ต่างจังหวัดกันอะไรเงี้ยค่ะสิ่งที่เป็นห่วงอย่างเดียวก็คือแบบเออทุกคนจะลำบากไหมกับคนที่มาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
รายละเอียดงานต่างๆมีที่แบบคิดไม่ตรงกันบ้างไหมอะคะ
หมายถึงหนูกับพี่โทใช่ไหมคะไม่มีเลยค่ะเพราะว่าหนูแบบ support
อืม
<laughs> คือแบบเออก็ก็แบบเหมือนแค่แบบเหมือนตบตบงานให้เขาเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ทุกอย่างก็คือให้ให้เขาเป็นคนจัดการหมดเลย
อ่า อย่างอย่างตัวแก้วเองเนี่ยในความจะเป็นเจ้าสาวอย่างเงี้ยมันตื่นเต้นมากแค่ไหนเพราะ
พร้อมแค่ไหน
<laughs> จริงๆเอาจริงๆไม่เคยคิดเลยว่าแบบในชีวิตจะได้แต่งงานอะไรเงี้ยเออมันมันแอบเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็เออเออ
เออ เออเออ อืม
เออเร็วเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยคือน่าจะเป็นช่วงที่แบบ
เออเออเออ
คุยกันตอนโควิดด้วยอะไรเงี้ยว่าเออก็ ก็อยากใช้ชีวิตด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เกรงใจคุณพ่อคุณแม่ด้วยก็เลยแบบอ่ะแต่งงานแล้วก็ถามว่ากดดันไหมก็ ก็ไม่ขนาดนั้นคือบางคนก็บอกว่าเฮ้ยอย่าไปเครียดเพราะว่าแบบเออพอพอเครียดแบบลดความอ้วนถึงวันแล้วเนี่ยแบบพุงมันจะป่องขึ้นมาเพราะว่าแบบก๊าซแบบอะไรก็ไม่รู้แบบมาอยู่ข้างในอะไรเงี้ย
อืม เออ เออ อืม
เราก็เลยแบบก็ก็มีคนถามมาเยอะว่าเฮ้ยต้องเข้าคอร์สเจ้าสาวไหมต้องแบบไปลดความอ้วนไหมหรืออะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเราลดมากกว่านี้ก็คนจะด่าว่าเป็นโรคแล้วนะอะไรเงี้ยเออเราก็เลยไม่ได้เครียดขนาดนั้น
อืม เออ แสดงว่าก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเยอะแต่ว่าแบบดูแลตัวเองเรื่อย
ไม่ไม่ได้เตรียมตัว ก็ดูแลตัวเองเรื่อยๆไหมก็ก็เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะเป็นเป็นปกติแต่เราก็ไม่ได้เป็นคนที่ดูแลตัวเองแบบขนาดนั้นอะไรเงี้ยอย่างแบบเรื่องการทำเล็บหรืออะไรเงี้ยก็มีแบบคุณพ่อคุณแม่หรือแบบพี่สาวก็เป็นห่วงอยู่แบบเออถ้าถึงวันงานก็ไปทาเล็บนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นคนแบบไม่ยุ่งอะไรกับเล็บเลย
ๆอืม อืม
คนโฟกัสชุดบ่าวสาวว่าสองคนเนี้ยสายแฟชั่นจะได้เห็นอะไรยังไงบ้าง
อ๋อ เออก็ คือ ก็อาจจะเซอร์ไพรส์อยู่ค่ะก็ก็อยากให้รอดูที่งานดีกว่าเออ
จะมีหลายชุดอะไรยังไงเหมือนแบบเจ้าสาวคนอื่นๆเขาไหมคะ
อืม คือจริงๆหนูก็ปรึกษาหลายคนมากเพราะว่าเอ่อทุกคนก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องมีชุดนี้นะเดี๋ยวต้องมีชุดนั้นนะต้องเปลี่ยนเป็นชุดนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยาก เราอยากทำให้มันง่ายอะค่ะเราก็เลยมีแค่แบบ จริงๆน่าจะสองชุดเองค่ะหลักๆก็คือชุดไทยแล้วก็ชุดตอนเย็นอะไรเงี้ย
อืม อืม
ถ้าแบบ after แบบรู้สึกไม่สะดวกตัวก็อาจจะเปลี่ยนชุดตอน
อืม
after party หรืออะไรเงี้ยค่ะอืม
อย่างอย่างการแต่งงานแบบบางคู่คือเขาจะไม่จะไม่ออกไปไหนเลยอาจจะเก็บตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่แก้วคือผจญภัยสุดฤทธิ์
ยังเที่ย
<laughs>
เที่ยวบ่อยมากยังเออ
วยังสนุกสนาน
ใช่ใช่ใช่เออคือคือเราตอนเนี้ยเรากำลังทำรายการอยู่ด้วยค่ะเป็นรายการเกี่ยวกับเราสองคนมามาทำสวนเองที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วเปลี่ยนพื้นที่ที่บ้านของเราเนี่ยให้แบบเป็นฟาร์มเป็นสวนอะไรเงี้ยค่ะก็ก็เลยจะต้องแบบมีไปที่นู่นศึกษางานที่นี่คือไปไปต่างจังหวัดเยอะมากแล้วเข้าป่าแบบโดนยุงกัดโดนอะไรคือแบบตอนเนี้ยคือ
อ่า
คือเม็ดเยอะมากจริงๆแบบตามผิวอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เราก็ทำใจประมาณหนึ่งแล้วก็ก็ไม่เครียดค่ะเพราะว่าทั้งชุดเราก็คงเขาปิดหมดทั้งตัวใช่
เป็นหมดเลย
อย่างผู้ใหญ่เขามีทักมาไหมว่าแบบเก็บตัวหน่อยไหม
มีค่ะมีโอ้โหคือบอกทุกวันเลยว่าแบบเอ้ยเธอต้องสวยที่สุดนะวันนี้แบบอย่างเพื่อนๆเองก็ตามอะไรเงี้ยเพื่อนๆเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่มีไปทำคอร์สเจ้าสาวบ้างหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบอ๋อไม่รู้อ่ะเราเรารู้สึกว่า เราจริงๆถามว่าให้ความสำคัญกับงานแต่งขนาดนั้นไหมหนูรู้สึกว่ามันเป็นแค่แค่วันวันหนึ่งละกันเออเพราะว่าเราก็แบบเอาจริงๆเราก็แต่งหน้าทำผมอยู่ทุกวันน่ะเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยจะแต่งยังไงให้สวยกว่านี้อ่ะเออใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมคะก็แบบเออเราเราก็ตีความว่าเออเราเราเป็นแค่วันวันหนึ่งละกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอออย่าอย่าไปโฟกัสหรือซีเรียสขนาดนั้นอ้วนก็อ้วนแบบหรือ
อืม อืม <laughs> เออ อืม อืม อ่า เออ
ผิวพรรณก็ไม่เป็นไรอะไร
อืม
เออ
เงี้ย
อย่างบางคนแบบนับถอยหลังรอเลยอย่างเราล่ะคะ
เออ
มีบ้างไหมคะ
มีบ้างไหม ใกล้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออก็ก็ก็มีคิดนะ คือตอนแรกอะยังไม่ได้คิดขนาดนั้น เพราะว่าแบบเออช่วงนี้มันมีอะไรให้ทำเยอะมากจริงๆอะค่ะ แต่ว่าพอหนูว่าถ้าใกล้วันสักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยก็อาจจะตื่นเต้นขึ้นมา
อืม ดูพี่โทนะจะตื่นเต้นกว่าแก้วไหมทางไลน์นั้นหรือว่าพอๆกันหรือว่ายังไง
คิดว่าคิดว่าหนูหนูรู้สึกว่าของผู้ชายจะมี detail เยอะกว่าอย่างเรื่องชุดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็บอกเลยว่าเราขอแบบเรียบง่ายที่สุดอะไรเงี้ยอย่างของพี่โทเขาก็จะ
อืม
ก็ถึงมี detail เยอะกว่า
เออมันมีมันไม่
เออ ผู้หญิงปกติต้องเป็นเรานะผู้หญิงมี detail เยอะกว่านะ
ไม่ไม่ใช่แบบลายเยอะกว่านะแต่ว่าแบบมันแบบต้องมีแบบเสื้อข้างในเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
อ่า
detail มันเยอะมากของผู้ชายจริงๆแล้วอะเรามาศึกษาดู
เออ เป็นของพี่โทหรือเปล่ามาเลยเยอะ
ของพี่โทอย่างเดียวหรือเปล่าคนอื่นอาจจะไม่เยอะหรือเปล่า
ค่ะ <laughs> เราเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออ
เออ อ่า
อ่ะพูดถึงความเป็นแม่ศรีเรือนนิดนึงมีความเตรียมพร้อมยังไงบ้างตรงนี้
<laughs> ค่ะ อืมแม่ศรีเรือนใช่ไหมคะจริงๆคือคือเราก็สามารถทำได้ทุกอย่างนะถ้าจะให้ทำอะไรเงี้ยเออเราทำกับข้าวได้เออซักผ้าถูบ้านก็ได้เหมือนกันแต่ว่าหนูรู้สึกว่าผู้หญิงยุคใหม่แล้วอะเราเราไม่ได้แบบเอ้ยอยู่บ้านแบบขอเงินใช้อย่างเดียวอะไรเงี้ยเราก็แบบทำงานด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเราเราก็เหมือนแบ่งแบ่งเบาภาระหน้าที่กันและกันทั้งสองคนนะคะ
อืมแต่ว่าการแบบไปเดินตลาดทำกับข้าวไม่ใช่ปัญหาสำหรับแก้วเลย
ไม่เป็นปัญหาค่ะไม่เป็นปัญหาเลย
อืม อ่า
ก่อนหน้านี้พี่โทบอกว่าใจเขาพร้อมมากแล้วนะในการแบบพร้อมกว่างานแต่งอีกแล้วเราเราขนาดไหนแล้วตอนนี้
อ่า
หมายถึงพร้อมที่จะอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ
ใจเขาแบบพร้อมแบบว่าพร้อมก่อนจะถึงงานแต่ง
พร้อมมากที่จะถึงงานวันแต่งแล้ว
อ๋อ
อีกต่างหาก
เออ
ค่ะ
พร้อมทุกอย่างแล้วตอนเนี้ยเราเราแบบขนาดไหนแล้ว
เออ คือหนูไม่รู้ว่างานพร้อมขนาดไหนแต่ว่าเออเราเราก็พร้อมเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราอยากจะทำ
อืม
เอ่อให้ให้วันนั้นเป็น memory ที่ดีสำหรับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มีช็อตโรแมนติกไหมคะที่เตรียมไว้ที่คิดว่าแบบมันอาจจะ
โห
มันจะมีน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ต้องดีแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราเราเขินมากที่จะทำอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมคะคือแบบอย่างอย่างไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันมาล่าสุดอะ <laughs> แบบจะมีบางช็อตที่แบบเอ้ยลองแบบมองหน้ากันบ้างสิพอถ่ายออกมาเรารู้สึกแบบไม่เอาไม่เอาไม่เอารูปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็รู้สึกแบบเออเราพยายามที่จะหลีกเลี่ยงเพราะว่าเรารู้สึกเราไม่ไม่ไม่ได้ชอบความหวานเลี่ยนอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็
เออเออเออ อ้าว เออเออ เออ
ค่ะ
แสดงว่าภาพที่ทะเลนั่นคือภาพพรีเวดดิ้ง
อ่าทะเลคือจริงๆเป็นการถ่ายเล่น
อ่า
จริงๆพรีเวดดิ้งจะจะเป็นการถ่าย เอออยากอยากให้รอดูแล้วกันเนาะเออ
ก็คือยังไม่มีหลุดออกมาใช่ไหม
แต่ยังไม่มีการปล่อยออกมา
ทุกคนอาจจะรอลุ้นมากๆแบบเออตั้งความหวังไว้เยอะแต่ว่าพอเห็นจริงอาจจะผิดหวังก็ได้นะคะเออ
เออ เออ อ๋อ แต่แต่
แต่อย่าไปตั้งความหวังมาก
แต่ยังไม่มีหลุดอะไรออกมาใช่ไหม
ยังค่ะยังไม่มีค่ะยังไม่มี
นั่นแหละก็จะเป็นงานแต่งในรูปแบบที่เราตั้งใจไว้แหละ
อืม
ใช่ค่ะใช่
ได้โอเคเนาะ
โอเคนะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ